เจออีกตัวแล้วครับไอ้เขมรที่เผาเงิน เงินบาทไทยนะครับท่านเจออีกตัวแล้วนะครับ ไอ้นี่ไม่รอดแน่นอนครับท่านตอนนี้ตำรวจตามไล่อย่างหนักเลยครับเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย ประมาณ หกเจ็ด วันก่อนนี่นะครับท่าน ไอ้นี่ลงคลิปลงมาที่ TikTok ครับแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ กำลังตามล่าอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเท่าที่ผมดูข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ท่านคงจำได้นะครับว่าเมื่อ หกเจ็ดวันก่อนนี้เขาโดนจับไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับท่านโดนจับหรือว่าถูกฆ่าตายอะไรประมาณนี้เลยครับท่านผมก็ดูไม่ค่อยชัดแล้วผมจะเอาคลิปนี้มาให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูว่า มันเป็นจริงหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาเนี่ย ทำ เงินในประเทศไทยแต่อยู่ในประเทศไทยแบบนี้เขาจะรอดไหมถ้าเขารอดก็ถือว่าโชคดีผมกลัวว่ากลับไปฝั่งนู้นให้ถูกฆ่าตายนะสิครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูคลิป นี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนจบเลยครับท่านจะได้รู้ว่า คนแบบนี้อยู่ประเทศนี้ทรยศขนาดนี้ยังจะให้เขากลับเข้ามาอยู่อีกเลยครับแต่สำหรับผมไม่เลยนะครับ
เอาแล้วไงเขมรตัวแสบไปไม่รอด เจอคุกไทย หลังหนุ่มเขมรโชว์เก๋าหมิ่นเบื้องสูงไทย เหยียบย่ำเงินบาทไทย แต่สุดท้ายหงายเงิบเพราะตำรวจสันติบาลไม่ปล่อยผ่านบุกโรงพักบางเขน แจ้งเอาผิดม หนึ่งหนึ่งสอง เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสข่าวดราม่าแบบข้ามคืนกับเขมรตัวแสบคนใหม่ที่ออกมาฉายแสงอีกครั้ง เมื่อมีหนุ่มเขมรที่ใช้ชื่อ บี แอล บี แอล ได้มีการออกมาอัดคลิปด้วยการถือธนบัตรไทยพร้อมพาดพิงถึงพระมหากษัตริย์ไทย ด้วยการวางธนบัตรเงินบาทไทยและเอาเท้าอันสกปรกโสโครกของตนเหยียบย่ำอย่างไม่น่าละอายใจที่เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่ให้อภัยไม่ได้และต้องการลงโทษอย่างทันทีโดยเราก็มีตัวอย่างของคลิปให้ทุกท่านได้รับชมความต่ำต้อยของบุคคลชาวเขมรนี้
เห็นอันนี้แล้วเห็นอันนี้ไหมเห็นไหม มึงดูไอ้เฮียเนี่ยเห็นไหมมึงเข้าใจไหมไอ้เฮียนี่ไอ้ลูกนี่ มึงเข้าใจไหมไอ้ชิบหายไอ้ควาย ไอ้กุปปี้มึงชอบกุปปี้ประเทศเขาไอ้เฮีย โคยมันชื่ออะไรวะไอ้เฮียเนี่ย ใครตอบถูกคอมเมนต์หน่อยไอ้เฮียเนี่ยชื่ออะไรบอกบอกผมไม่รู้ได้ไหมไอ้เฮียเนี่ยชื่ออะไรไอ้กุปปี้นี่นี่ไง ไอ้ควาย หน้าตามันเหมือนควายชิบหายเลยดูเลยนะนี่ นี่ นี่ นี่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 เห็นไหม เห็นไหม หน้าตามันเหมือนควายไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมประเทศกูเป็นประเทศตัวจริงประเทศมึงเป็นกุปปี้อีสัตว์อีสานเลวอีสานโจรอีโจรสมุทร อีหน้าตามันควายเห็นไหมมึงมันควายชิบหายเลยมึงเห็นไหมนี่นะ มึงเห็นไหมหน้าตา
ซึ่งคลิปนี้ได้มีการอัพลงไม่เพียงกี่ชั่วโมงก็ได้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว และแน่นอนผลกรรมก็ตามสนองทันที เพราะคนไทยไม่อยู่เฉยจัดทัวร์ลงหนุ่มเขมรยับ จนเจ้าตัวต้องรีบแก้ตัวและอัดคลิปขอโทษทันทีแบบไม่อายหน้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมและตั้งใจเหยียบเงินประเทศไทยนะครับ ผมขอโทษนะครับ ให้อภัยผมด้วย ผมขอโทษนะครับ จากวันนี้ต่อไปผมหยุดทำแบบนี้อีกแล้ว ผมหยุดดูถูกประเทศไทยอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ผมขอขอโทษประชาชนประเทศไทยด้วยอย่ารังแกผมเลย ผมไม่รู้ เรื่องผมทำไปแล้วอ่ะ ผมต้องขอโทษด้วย ขอให้อภัยผมด้วยนะครับ ผมขอโทษ ขอโทษพี่ๆกับน้องๆด่าผมเลยครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอก ผมผิดจริงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามถึงเจ้าตัวจะมีการออกมาอัดคลิปแก้ตัวและขอโทษชาวไทยประเทศไทยแล้วก็ตาม แต่ทว่าผลกรรมยังไม่จบสิ้น หลังล่าสุด สืบเนื่องจากการรายงานสื่อข่าวใหญ่ไทยได้ยืนยันว่างานนี้ตำรวจไทยไม่อยู่เฉยออกมาเคลื่อนไหวเรียบร้อย ในวันที่ หก กันยายน พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ บางเขน รับแจ้งคดีความผิดเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง งานนี้ตำรวจสันติบาลแจ้งความเอง มีคำร้องทุกข์เป็นคดีอาญาที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ และพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป สืบสวนต่อไปเบื้องต้นสอบปากคำผู้กล่าวหาแล้วรวบรวมหลักฐานรายงาน การสืบสวน หลังจากนี้สิ่งที่จะทำคือดำเนินการขอศาลออกหมายจับต่อไป โดยการตรวจสอบพิสูจน์บุคคลในคลิปคือเป็นชายชื่อนายดวงสัญชาติกัมพูชาหมายเลขบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันเป็นแรงงานเขมรอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ตำรวจจะดำเนินการขอศาลออกหมายจับต่อไป จึงเรียนมาเพื่อคนไทยที่ถูกใจโปรดรับรู้ด้วย และนอกจากนี้เองก็มีการรายงานแบบพิเศษจากเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานของไทย โดยเฉพาะด้านเจ้าหน้าที่ชายแดน ตรวจคนเข้าออกเมืองก็ได้มีการตึงเข้มตรวจทุกแรงงานเขมรที่เข้าออกไทยในช่วงนี้อย่างจริงจังเพื่อการจับตัวนายดวงเขมรปากแจ๋วโดยเฉพาะตามการรายงานของเจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่า
ให้ทราบข่าวด่วนจับได้แล้วเขมรเหยียบแบงค์ยี่สิบจับได้ในระหว่างเดินทางข้ามกลับไปประเทศของเขานะครับแล้วก็ไปถูกจับได้ฝั่งนู้นแล้วก็ถูกกุดหัวอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆเอาโหสิกรรมให้เขาเขาได้รับผลกรรมที่เขาก่อแล้วก็ขอให้เคสนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านมาทำงานที่ประเทศไทยคิดจะทำอะไรลงโซเชียลจะทำอะไรกับประเทศไทยดูถูกจะเหยียดหยามน้ำใจกันคิดให้ดีนะครับขอให้เคสนี้เป็นตัวอย่างสยดสยองมากผมเห็นคลิปแล้วเห็นเอกสารแล้วตอนนี้รู้ชื่อนามสกุลอะไรทุกอย่างสัญชาติกัมพูชานะครับเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วด้วยการกุดหัวอย่างโหดเหี้ยม
การทำงานที่เกี่ยวกับการหาเบาะแสการติดตามตัวชายชาวกัมพูชาที่เขาสร้างคอนเทนต์แย่ๆโดยการจับจ้วงสถาบันเบื้องสูงแล้วก็เหยียบย่ำธนบัตรไทยเนี่ยยังไม่จบนะครับเขาคงจะคิดน้อยไป
មកគួយម៉ាត់ ដល់មកចេញដល់មកចេញដល់មូចេញ រូរូមិនណារូណានេះ មាន
ทั้งชาติเลยนะครับทั้งแผ่นดินเลยถึงแม้ว่าในวันนี้เรายังหาตัวเขาไม่เจอแต่ก็ต้องหาต่อไปในลักษณะกัดไม่ปล่อยนะครับซึ่งช่องนี้ก็จะติดตามต่อๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวหรือว่าข่าวนี้จะจบด้วยการจับกุมหรือว่ามีพยานหลักฐานแน่ชัดว่าเขามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตฝากติดตามช่องพี่บำไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้กระแสแรงมากๆนะครับเกี่ยวกับข่าวคราวการติดตามไล่ล่าชายชาวกัมพูชาที่เขาทำคอนเทนต์จับจ้วงเบื้องสูงแล้วก็เหยียบย่ำธนบัตรไทยนะครับหลายหน่วยงานความมั่นคงก็กำลังติดตามไล่ล่าหาข้อมูลที่มีอยู่หรือว่าที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ก็ยังคงติดตามอยู่นะครับประชาชนคนไทยเราให้ความสนอกสนใจกันมากๆเลยกับการจับกุมแล้วก็ผลักดันส่งกลับชาวกัมพูชาบำเองก็มีการตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับทุกๆวันเมื่อวานนี้ก็ส่งกลับไปทั้งสิ้นเกือบหนึ่งร้อยคนนะครับไม่เจอนะครับในวันนี้เช่นกันก็รวมไปแล้วตอนนี้เกือบห้าสิบคนที่มีการส่งกลับสอบใบหน้าตรวจสอบอะไรไปแล้วก็ยังไม่เจอตัวจะไล่เลียงตรวจไปทีละคนครับ อ้าวไม่เหมือน
อ่าบ้าน แม่ บ้าน ไปจบเพื่อนไปจบ
น้องเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย เปิดหน้าครับเปิดหน้า ไป ไป กำลังมุ่งหน้าไปที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพื่อจะได้เอาตัว ทั้งหมดเลยครับชาวกัมพูชาทั้งชายและหญิงเนี่ยสามสิบห้าคนแล้วก็มีเด็กๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ ผลักดัน เคสนี้กลุ่มนี้ทั้งหมดสามสิบห้าคน ที่ส่งกลับในเช้าวันนี้นะครับทั้งผู้ชายผู้หญิง ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วไม่มีคนที่หน้าตาเหมือนกับผู้ต้องหาที่เรากำลังติดตามตัวอยู่ถ้าจะถามว่า ทำไมถึงไม่ทำอย่างอื่นที่หนักกว่านี้ทำไมถึงปล่อยไปแบบง่ายดายก็ว่ากฎหมายวางกรอบไว้แค่นี้นะครับ ก็คงจะต้องติดตามไล่ล่าหาตัวคนนี้ต่อไปจนกว่าจะเจอตัวนะครับหรือเราติดตามในช่องนี้นะครับเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมพี่บัมจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ
และนี้ก็คือข่าวการอัปเดต การไล่ล่าจับตัวหนุ่มเขมรตัวแสบปากแจ๋วที่เรียกได้ว่าทำเอาเจ้าหน้าที่ไทยไม่อยู่เฉยพลิกแผ่นดินหาตัว เพื่อนำมาดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยอย่างไรก็ตามเราก็คงต้องติดตามกันต่อไป และเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ไทย รีบเจอตัวให้โดยไวนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า